ก็สวัสดีนะนักตกปลานะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมน้าทิงนะฮะ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่แถวบ้านโพครับฉะเชิงเทรา ก็จะให้ดูหมายนะฮะ จะให้ดูหมายนะครับ หมายค่อนข้างสวยครับ นี่ฮะหมายก็ประมาณนี้นะฮะ มาถึงเช้าๆผมว่า เมื่อคืนนี้น่าจะฝนตกหนักครับ น้ำเยอะครับน้ำค่อนข้างเยอะและขุ่นครับ เยอะและขุ่นฮะดำเมี่ยมเลยฮะน้ำ นี่ฮะหมายให้ดูหมายนะครับ หมายนี้เลยฮะหมายนี้ผมเคยมาตีกับน้าตาลนะฮะ ที่น้าตาลได้ตัวใหญ่นะครับ มาลองดูว่า จะมีตัวมีแต้มติดไม้ติดมือหรือเปล่านะฮะ ตามชมครับนะสวัสดีครับ โอ้ ไม่แดก กัดแล้ว อุ้ยกัด วัดว่าวไอ้สัตว์ กัดไม่โดนได้ยังไงวะ กัดสะเทือนเลื่อนลั่น สัตว์เอ้ย ทำไม กัดว่าโดนนะมันกลับว่ากัดเลยป่ะ
ว่าหันคือการมองสีมองแรก ว่ามันชะโด บึ้มเดียวหายมิดเลย
กัดบุ๊บ แต่บ่ถือ
บ่ถือว่าพ่อได้ม่วนขึ้นก็บ่เห็นขึ้นพร้อมบาด จากตอนแรกก็
<laughs> นี่อยู่ที่นี่อยู่ นี่ ได้ตัวครับได้ตัวครับนี่ ตอนแรกกัดไม่โดนครับ ปิดกล้องแล้วกลับมาตื้อใหม่ครับ เดี๋ยวนะ กบยางแซดเอ้ยไทยแลนด์ครับ โอเคฝากผลงานไปด้วยนะครับ ตามมากัดถึงหน้าบ้านเลย ตามมากัด ถึงหน้าบ้านเลยแต่ไม่โดน นี่โอ้ย <laughs> ได้ตัวครับ <laughs> ได้ตัวครับนะ โอ้มากัดใกล้ๆเลยฮะ ตอนแรกมันกัดไม่โดนครับ ตอนแรกมันกัดไม่โดน นี่ผมย้ำอีกใส่อีก5 ไม้ครับ กัดอยู่ใกล้เลยฮะ ระยะเผาขนครับ ดูเหยื่อนะครับ นี่ผมใช้เป็นกบยางนะครับ โอ้หลุดพอดี ได้ตัวครับได้ตัว หมายก็นี่เลยนะฮะ แต่น้ำค่อนข้างเยอะครับเมื่อก่อนผมมากับน้าตาลนะฮะ หมายนี้เมื่อก่อนมากับน้าตาลครับ น้ำน้อยฮะ น้ำถึงแค่ประมาณเข่า แต่วันนี้น้ำค่อนข้างดำแล้วก็ น้ำขึ้นเยอะครับเกือบเต็มคลอง โอเคครับนะ ยอดครับ